ไปไหนกันคะไปดูใบใช่ไหม bye bye. ดูใบดูใบแล้วไปไหนต่อคาาดาโอเค Uber more popular. ตื่นมาแล้วก็ถึงดูไบเลยตื่นไปได้ยังไงอะ่ะ right? แล้วอยู่ไหนคะลูก <laughs> ตื่นมาก็ถึงดูไบเลยร้อนไหมครับ <S <S 2> <S 2> 50องศานะคะจิ๊บๆค่ะเบาๆ วันแรกที่ดูใบนะคะจะอยู่ที่นี่ประมาณ17วันเดีย๋ยวจากแลมจากหลังจากนั้นเราก็จะไปแคนาดาต่อค่ะจนถึงปีใหม่เลย <c oughs> ท,ที่นี่ประมาณ7โมงกว่านะคะถ้าเป็นที่ไทยก็คงจะเป็น9โมง10โมงแล้วเด็กๆก็ตื่นเช้าว,วันนี้ ความจริงแหละคุณแม่ตื่นแต่ตีสี่เพราะเวลามันก็ค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงอันนี้บรรยากาศช่วงเช้าอยากจะบอกว่าที่ดูใบอ่ะไม่รู้เขาบีบแต่ทำไมเนาะกลางค่ำกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับบีบแต่โอเคค่ะวันนี้จะไปดูใบมองนะคะพาไปที่ไอซีเราตั้ง VIP แท็กซี่ใช่ไหม เราถึงดูใบมาแล้วนะคะวันนี้จะพาไปเด็กน้ำไอซ์สเก็ตกันนะไป

I วันนี้พาเด็กมาไอศครีมนะคะมาครกอนชอบมากไปก่อชิคกี้พายดูเดินบ้าง เอาดิออกไหมลูกไป, <S <S ปไหนคะเอสเกตใช่ไหม

Nice. Yeah. Look at it. Laundry oh, yes. now. Wow, so beautiful.